ออกมาแล้วจ้า
เอาเลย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 ว่าตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วครับหลังจากเที่ยวที่ผ่านมานั้นมีการสมันเกินเสมอกันแต่ทีมงานของเด่นนภาบอกว่าขอจับลงน้ำจากแดงมาเป็นน้ำเงินส่วนทีมงานของสาวสวยเบาหวิวขอจากน้ำเงินมาเป็นแดงกรรมการกรรมการท่านผู้ใหญ่อุตสาหบอกว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเพราะว่าจัดให้อยู่แล้วเพื่อพี่น้องชาวบ้านท่าลาดว่าแล้วทั้งคู่ก็ทะยานกันออกมาสมันเกินเสมอกันอยู่ตอนนี
เอาแล้วก็สมันก็เสมอกันไม่ว่ากันแต่เด่นนภาเบียดเหนียวนี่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 สาวสวยเบาวิวสาวสวยเบาวิวก็คู่กีสู้สีโอ้ยพี่น้องหนูก็ได้ดีครับฝุ่นตลบกบแบบนั้นต่างคนก็ต่างไม่ยอมต่างคนก็ต่างคิดต่างคนต่อเตียต่างคนต่อต่อนี่กองเขียวไม่อยู่แล้วกระโดดลงน้ำไปกระโดดลงน้ำไปแต่ไม่ยอมครับสาวสวยสาวสวยเบาวิวสาวสวยเบาวิวก็ไม่ยอมเด่นนาวาเด่นนาวาคู่กีสูสีเบียดหนีกินมายังหัวกันสมันเกินเสมอกันดูครับพี่น้องใส่เกียร์หนึ่งเบียดเกียร์สองเบียดเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้านาวาจะระเบิดเป็นไฟแล้วว่ายังไงเด่นนภาเด่นนาวาเด่นนาวากับสาวสวยเบาวิวใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบูใครจะจากคู่ขี้สูสีเบียดหนีกี่มาแล้วท่านผู้ชม
้ เอาแล้วว่าจะมีเที่ยวที่สามหรือไม่มีมาดูกันว่าตอนนี้เด่นนภาเริ่มหนีแล้วเด่นนภาเริ่มหนีแล้วสาวสวยเบาวิวฉีกขึ้นมาสาวสวยเบาวิวครับเริ่มตามตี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 ขึ้นมามาดูว่าตอนนี้เด่นนภาได้เปลี่ยนวินเด่นนภาได้เปลี่ยนวินเด่นนภาได้เปลี่ยนวินเบาวิวเริ่มตีตื้นขึ้นมาเบาวิวตีตื้นขึ้นมาเบาวิวตีตื้นขึ้นมาเด่นนภาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเด่นนภาจะปลอดภัยหรือไม่
เด่นนภาจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยสาวสวยเป็นมีการันตีบอกว่ามันมีคนประหารว่าคู่ขี้สูสีเบียดนี้จะเป็นหนังม้วนสั้นหรือเป็นหนังม้วนยาวเอาอีกแล้วคู่ขี้สูสีเด่นนภาเด่นนาวาเด่นนภากับเบาหวิวเบาหวิวเด่นนภาเบาหลินเด่นนภาสุดท้ายก็พวดเข้าเส้นชัย
เอาพวด เข้าเส้นชัย